เนิร์ดรีวิว ตาคลีเจเนซิส Nasty Nasty ตาคลี Nasty แม่มึงก็ไปทำตามกูทำไม
ไม่รู้
เออตกลงตาคลีมันมาจากไหนวะ
ตาคี
เป็นตำบลหนึ่ง
ก็เป็นอำเภอหนึ่งหรือตำบลหนึ่งสักอย่างอะแหละ
ในจังหวัดไหน
นครสวรรค์
แต่ว่า
เราจะเกริ่น historic กันนิดนึงไหม
แสดงว่า set up ของหนังเรื่องนี้อยู่ในนครสวรรค์
อ่ะฮะ no อุดร งงสิ เขาบอกว่ามันมีจุดเชื่อมระหว่างที่ว่าในช่วงเวลาที่อเมริกันมาตั้งฐานทัพตอนสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยแล้วเขาใช้ประเทศไทยเป็นพื้นที่หลักในการเขาเรียกว่านะเก็บสบงเสบียงอะเนาะ
อ่า โอเค เก็บสบู่
เก็บสบู่เก็บกับพ่อมึงแล้วกันจะบ้าเหรอ
<laughs> ไอ้บ้า
เออ
เดี๋ยวพ่อคุณดูอยู่นะ
เอาพ่อดีครับพ่อ
<laughs> อ่ะ
อ่ะก็นั่นแหละครับก็คือมันมีส่วนลิงก์กันแต่โดยหลักๆ
วันนี้นะฮะ
location ภาพยนตร์เรื่องนี้คืออุดร
อุดรเจเนซิส
แต่ตาคีอยู่นครสวรรค์
ตาคีนครสวรรค์เจเนซิส
แต่ตาคีกับอุดรธานีที่เป็น location เนี่ยมันลิงก์กันด้วยว่ามันเป็นค่ายทหารที่อยู่ในช่วงเวลาที่อเมริกามาตั้งฐานทัพในบ้านเรา
ซึ่งยังอยู่ไหมห้าทหารเนี่ย
ไม่อยู่แล้วสิ
เอาเหรอไม่รู้ถาม
ไม่อยู่แล้วสิแต่ถ้าเกิดว่าโดยตามประวัติศาสตร์ก็คือยุคประมาณช่วงแถวๆ14
โอเค
ตุลา
อ่าโอเค
6 ตุลาแถวๆนั้นแหละที่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน
เกี่ยวเรื่องกัน
อะไรบางอย่างซึ่งอยู่ในภาพยนตร์เรื่องตาคีเจเนซิส
ขอขอบคุณ
Warner Brothers นะครับก็
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ความจริงต้องเนรมิตหนังฟิล์มด้วย
วอร์เนอร์ไทย
นะฮะใช่ครับ
ครับผมก็
ครับ
ยังไงก็ชวนเราไปดูวันนั้นนี่เป็นวันรอบ
ครับ สื่อ และก็
สื่อมวลชน
gala premiere นะฮะ
ดารา โอ้โหคนเยอะมาก
เยอะจริง
คือดารามาแทบจะครึ่งฟ้าเมืองไทย
อือฮึ
นะฮะถ้า
ครึ่งฟ้าเมืองไทย
<laughs> ใช่ไหมเขาใช้คำนี้ใช่ไหม
โอเค เซเล
เซเลบ
บริตี้อะไรว่าไป
มาเยอะมากมาเยอะมากนี่คือแบบไหลชนไหลกระทบกันเลย
นะ โอเค ครับ
นะฮะ
ตาคีเจเนซิสนะครับสำหรับ Synopsis yeah มาเป็นภาษาอังกฤษซะด้วย
แปลว่า อะไร
เรื่องย่อ
เรื่องย่อโอเค
นะ
เรื่องย่อ
ก็คือล่านะครับแสดงโดยพอล่าเทเลอร์
ครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณมากในการตั้งชื่อ
เอางี้กันเลยเหรอเอางี้กันเลยใช่ไหม
โอเค
นะ ล่าเนี่ยนะครับเป็นเด็กสาวนะครับก็คือเป็นลูกครึ่ง
เด็กสาวบ้านนา
ก็ใช่แหละ
ก็ใช่ไง
อ่ะลูกครึ่ง
เอ
อีสานนะฮะกับ
อ อเมริกัน
อเมริกันนะฮะมีพ่อเป็นอเมริกันแม่เป็นอีสานนั่นแหละนะฮะ
ใช่ซึ่งพ่อเนี่ยเสียงเหมือน voice over เวลากูดูสารคดีเด้
และนี่คือสิงโต This is the lion
<laughs>
อะไร something like that.
This is a lion.
Yeah.
Have you ever seen the Milky Way?
Yeah.
It's out there.
Yeah อ่ะพอละ
Come on.
พอละ
ซึ่งพอฟังแล้วจะสะกิดหูนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
อ่ะ
เอาเป็นว่า
อ่ะ
พ่อลูกสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ในชนบทที่อุดร
อ่ะ
แล้ววันดีคืนดีเนี่ย
อุดรธานีใช่
พ่อก็แอบหนีตอนกลางคืนไปหาเมียน้อย
ครับ
อุ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ พ่อไป
ไปทำภารกิจ
ทำภารกิจลับอ่าฮะ
ซึ่งลูกก็เลยแบบ เฮ้ยไปด้วย
คืออะไร ไปด้วย
เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นพ่อหาย
อืม
ลูกก็เลยแบบ
อืม
อ้าว พ่อกูหายไปแล้ว fast forward มาในปัจจุบันที่โตมาเป็นพอล่าเทเลอร์
อ่าฮะ
ที่มีลูกหนึ่งคนแล้วกำลังที่จะต้องแบบเหมือนประคองเนื้อประคองตัวใช้ชีวิตกันต่อไป
ใช่ ครับ อืม ใช่
วันดีคืนดีมีโทรศัพท์โทรมาบอกว่าแม่ป่วย
อืม อืม
น่าจะอยู่ไม่ได้อีกนานแล้ว
อืม
ก็เลยตามกลับบ้านมาดูใจแม่เลยฝากฝังภารกิจสุดท้าย
อืม อีลาเอ้ย ไปเอาพ่อกลับมาให้ได้นะลูก
แม่ แม่เนี่ยนะ
ขอโทษครับ
แม่นะ พูดเหมือนพ่ออยู่บนชั้นหนังสือ คือเดินเดินไปหยิบ
อะไร เออ
แล้วก็พ่อ
มึงไม่ทักกูหน่อยเหรอว่าพยายามจะพูดอีสานทั้งนั้นเป็นสำเนียงไทยนะ
กูไม่ทัก
โอเค
กูเป็นลูกครึ่งอีสานนะ แต่กูก็ไม่โป
โอเค
โอเค
อ่ะ
อ่ะ เรื่องย่อจะประมาณนี้
ครับก็พูดง่ายๆว่าล่าเนี่ยก็คือมีภารกิจ
แล้วก็ ใช่
ที่จะต้องออกตามหาพ่อกลับคืนมา
ซึ่งก็ไม่ใช่การตามหาธรรมดา เพราะว่างานเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังไซไฟนะฮะความไซไฟของมันเนี่ย
อ่า อืม ใช่
การตามหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเป็นอะไรที่ต้อง
อ่า
โอ้โหสุด
พูด
เอาเป็นว่า
พูดนิดเดียว
เราเข้ารีวิวเลยแล้วกัน
เดินทางข้ามอะไรสักอย่าง something
ซึ่งในตัวอย่างมันเห็นอยู่แล้วแหละ
อ่า
ในตัวอย่างแทบจะเล่าทั้งหมดแล้วกูเกือบจะดูทั้งเรื่องแล้ว
โอเค โอเค
แต่ประเด็นคือไอการที่มะเดี่ยวเนี่ย
อ่ะ ครับ
ผู้กำกับเนี่ยนะ
อืม
พยายามจะเชื่อมต่อจุดจาก1จุดไป2จุดไป3จุดเนี่ยเขาไปทำกันในโรง
อืม ครับ
นะครับ ไม่ใช่โรงศพนะ โรงภาพยนตร์
อ่ะโอเค
ไปทำให้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะ
อ่า
ไปดูกันได้ตาคลีเจเนซิสแต่ก่อนอื่นมาฟังพวกเรารีวิวกันแบบตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่เคอะเขิน
ใช่
ไม่เหนียมอาย ไม่กั้นไม่อั้นไม่เลยทั้งนั้นอ่ะไอ้เหี้ยได้รีวิวเลยกูนั่ง
เอางั้นเลยเหรอ มึงจะทิ้งตัวกันอย่างนั้นเลยแล้วมึงก็จะปล่อยให้กูแบบโดนดราม่าคนเดียวเหรอ
โอ้ คือตอนนี้เนี่ยกระแสมันมีความแบบมันมีความสองจิตสองใจนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันทำให้คนรีวิวหนังอย่างผมโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้
อืม
ถนัดคุ้นชินกับการรีวิวหนังไทยอย่างผมเนี่ย
อ่าฮะ
เกิดความกระอักกระอ่วนนะ
อืม
พูดตรงไปก็โดนด่า
อืม
พูดไม่ตรงก็เสีย
อ่ะแต่เราพูดอย่างนี้ดีกว่าคือเราอ่ะเราอยากจะเป็นการทำรีวิวแบบติเพื่อก่อนะครับเราจะไม่มีการพลุสวาทอะไรเรี่ยราดแล้วแบบว่า
ไอสัตว์อย่างงี้
ไม่ใช่
ไม่มี
เราจะพูดจากใจของเราว่าเราคิดถึงกับจังหวะนั้นยังไง
ถูก
คิดถึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงและเราพยายามจะเล่าในสไตล์ของเราแล้วกันว่าอะไรคือสิ่งที่มันเป็นข้อดีของมันและอะไรคือสิ่งที่มันเป็นข้อเสียที่
โอเค ที่เรามองเห็น
มองเห็น
ในมุมมองของเราส่วนตัว
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวว่าเอ้ยพี่มะเดี่ยวทำไม่ดีนี่คือข้อเสียของพี่มะเดี่ยวไม่ใช่
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
แต่มันเป็นเรื่องของว่ามันเป็นจุดที่เราสปอต
ใช่
แล้วเราอยากจะเล่าให้ฟังอ่ะ
แต่ในมุมของคนที่ทำงานเรื่องราวเนี้ยผมพูดได้เลยว่าผม respect ทุกๆคนที่กล้าหาญชาญชัยกับงานที่ทะเยอทะยานซึ่งความทะเยอทะยานไม่ได้หมายถึงการทำหนังไซไฟของคนไทยนะแต่ความหมายคือเราให้ได้เห็นเลยว่าในแง่ของงาน production งานต่อมีอะไรที่มันอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราเห็นถึงความตั้งใจทำของเขาเลยแหละ นะครับฉะนั้นแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราจะว่ากันเป็นอย่างหนึ่งแต่ไอสิ่งที่เราจะพูดกันจริงๆก็คือเนื้อหาของมันและความสนุกที่เราได้รับและความอารมณ์ร่วมของเราที่เป็นต่อหนังเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่ะเปิดรีวิวมาเนี่ยเรื่องแรกเลย
ครับ อือฮึ
ผมว่าผม
อือฮึ
มีประเด็นกับบทพูดมันทั้งเรื่องแหละแต่คือก็ต้องบอกตรงว่าน่าจะเป็นที่จริตของผมเองที่
อ่าฮะ ว่า อือฮึ
เวลาดูหนังไทยแล้วรู้สึกว่าหลายๆครั้งบทมันล่องลอยหรือบทมันไม่จริง
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จังหวะในการที่อยู่ๆก็จะพูดเรื่องนี้ขึ้นมามันดูไม่มีที่มีทาง
อืม มันดูไม่ธรรมชาติ
มันไม่เคยธรรมชาติสักครั้ง
อ่าฮะ
แล้วหนังเรื่องนี้ฟังผมก็คือมันไม่มีที่มีทางในการพูดคำแต่ละคำออกมา
อือฮึ
อยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาโดยที่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็สุดท้ายมันก็จะไปหาที่ลงของมัน
อือฮึ อืม อืม
ซึ่งพอมันหาที่ลงมันก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่
อือฮึ
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องความไม่เป็นธรรมชาติของคน
ครับ
เรื่องที่สองเลยคือในมุมผมมองว่าผมพยายามที่จะ enjoy กับมันมากๆด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังที่ก็คนก็คาดหวังไว้เยอะพอเราเข้าไปดูปุ๊บกลายเป็นว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกขุ่นหมองมากที่สุดคือคำเดียวเลย
อือฮึ อืม อืม ครับ
exposition
อืม
คือการอธิบาย
อือฮึ
คือพี่มะเดี่ยวพยายามจะเร่งการเล่า world setting อ่ะ
อือฮึ
ให้เร็วที่สุด
อ่าฮะ
เท่าที่พี่มะเดี่ยวเขาจะทำได้
อืม
นั้นพี่มะเดี่ยวก็เลยใช้วิธีการที่ง่ายที่สุดซึ่งไม่ได้บอกว่าพี่มะเดี่ยวไม่เก่ง
อืม อืม
แต่แค่จะบอกว่าผมว่ามันน่าจะมีหลายๆเรื่องในเรื่องของเวลาเรื่องของภาพเรื่องของ
อืม
visual effect ที่พี่มะเดี่ยวไม่สามารถที่จะโชว์ but not tell ได้
อืม
คือแสดงให้เห็นแต่ไม่ต้องพูดออกมาได้อาจจะมีความยากตรงนั้น
อืม อ่า ครับ
ก็เลยใช้วิธีที่ง่ายสุดคืออยู่ดีๆก็เล่าให้มึงฟังเลยอย่างเช่นสมมุติว่ามึงข้ามเวลามาจากอดีต
อืมอืม อืม
แล้วกูก็อยู่กับมึงแล้วกูก็บอกว่า
อืม
ด้ามึงรู้ไหมว่าทำไมมึงมาจากอดีตแล้วมึงจะมีปัญหากับอนาคต
อืม
เพราะว่าในวันปัจจุบันเนี่ยนะท่านประยุทธ์เนี่ยได้ลาออกไปแล้วแล้วสุดท้ายตอนนี้มาการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วมันจะ
อืม อืม
โอเคเข้าใจยัง
โอเค เหรอ
<laughs> เนี่ย
โอเคไม่มันจะเป็นลูกเอแบบว่าแบบโอเค
นี่คือ
แล้ว
ใช่มันจะอย่างนั้นเลยคือแบบนี่คือข้อมูลที่กูสมมติว่า
เหรอ
let's say ว่ากูเป็นล่าหรือกูเป็นทีมงานของล่าก็คือพี่ปีเตอร์อะไรเงี้ยกูต้องรู้เหรอ
เออ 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 ใช่ อ่า
แล้วทุกอย่างที่มึงเล่านี่คือแบบมึงเล่าเหมือนอยากให้กูรู้ทุกอย่างในชีวิตมึง
ถูกต้อง อ่ะ หรือกระทั่งเอางี้ฟังก์ชันของสิ่งของอ c เซสซอรี่ตัวหนึ่ง ที่อ่ะเราไม่เล่ากันมันคืออะไรแต่มันเป็นอ c เซสซอรี่ตัวหนึ่งที่
ไม่เขา น่าจะ ควิดิต
มันจะพา ตัวละครเนี่ยไปสู่อีกมิติหนึ่ง
ไปสู่อีกมิติหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือเปิดมา setting ปุ๊บมันทำงานไงอะพ่ออ่ะมาฟังนะ
เออ ฟังนะ
<laughs> มันคืออย่างนี้เป็นเครื่องมัน
ป๊อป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 
จะมีวงแหวน ลูกต้องไป1 2 3 4นะลูกอย่าลืม
อ่ะให้ทายว่าไอ้สิ่งที่มันพูดเหล่านี้มันอยู่ภายในกี่นาที ผมเดาว่าไม่เกินสอง
2-3 นาทีแล้วผมว่ารู้สึกแหละว่าเรื่องเนี้ย
เออ อ่ะ
มันกำลังจะเป็นแบบเนี้ยทั้งเรื่องตอนไหนรู้ไหม
ยังไง
ตอนที่ล่าไปคุยกับแม่ตอนที่แม่ป่วย
อืม
แล้วล่าก็บอกแม่ว่ามาหาแล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอยู่ดีๆแม่
อืม
ก็อธิบายหมดเลยล่าลูกต้องไป เพื่อไป
จุดจุดจุด
เอาไปที่
จุดจุดจุด
ค่าย
จุดจุดจุด
แล้วก็
เออเออเออ
เพื่อเปิดเครื่องแม่ถ้ามึงรู้ขนาดนั้นนะมึงทำที่อะไรอยู่
เออ
มึง
เป็นกูกูเดือดร้อนแทนแล้วนะเป็นกูกูรู้สึกว่าแบบเออเป็นกูกูถ้าเกิดกูยังอยู่ในวัยที่สาวกว่านี้นะกูก็คงจะพยายามอ่ะ
มึงไม่ทิ้งปริศนาให้พวกกูมั่งเหรอ
เออ
มึงเล่าให้กูฟังแบบนี้เหมือนแบบ
หรือ เออ
ด้าถ้ามึงอยากผอมนะมึงต้องหยุดกินน้ำตาลนะเลิกกินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆซะแล้วออกกำลังกายทุกวันนะและอย่าลืมนะออกกำลังกายเนี่ยต้องเดินขึ้นบันได3รอบเดินขึ้นลงไปลงมาลงไปลงมาแล้วไปจัดการใส่เครื่องออกกำลังกายเพื่อที่จะวัดน้ำหนักวัดขนาดตัวนี่คือสิ่งที่แม่บอกกับล่า
อืมอืม อืม
<laughs> แล้วกูอยู่ในโรงกูนั่งอย่างเงี้ย
ฮะ <laughs> อะไรวะ
แม่ มึงพูดขนาดนี้นะมึงใช้ล่าไปซื้อน้ำปลาทำ
เออ
<laughs> กะหล่ำผัดน้ำปลาเถอะ
อ่ะ นั่นแหละ สุดท้ายผมกลับมาวกกลับมาคำว่า too much information ข้อมูลมันเยอะเกินไป
ถูก
อ่ะมองกันในสองแง่นะฮะ
ถูก
ข้อดีของการที่ข้อมูลเยอะคืออะไรมันสามารถตอบทุกๆคำถามที่เราอาจจะสงสัยได้
สงสัยใช่
แต่ไอข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือถ้าเกิดคุณเรียบเรียงหรือพยายามเล็มหน่อยพยายามชิมหน่อยลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยในบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นมันอาจจะทำให้เนื้อเรื่องกระชับขึ้น
เซตฉากอ่ะ ผมอ่ะ
อ่าฮะ
คิดว่าผมอยากให้เขาใช้เวลากับการนำพาคนมานั่งคุยกันสักนิดนึง
อืม อืม ใช่
ยกตัวอย่างเช่นแทนที่แม่จะบอกทุกอย่าง
อือฮึ
แม่อาจจะเขียนบันทึกเอาไว้
อือฮึ
แล้วให้นางเอกหยิบมาดู
อืม
แล้วก็นึกอยู่ในใจว่าต้องไปทำสิ่งนั้น
อ่า ใช่
อันนี้ก็จะเป็นการตัดความเป็นล่าไปซื้อน้ำปลาให้แม่ทำกะหล่ำปีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะตัดเรื่องนี้ออกไป
อะไรอย่างนั้นน่ะ อ่า
นะหรือว่าที่เขาจะพยายามทำให้เด็กดูฉลาดอ่ะมันก็จะมีบางจังหวะที่แบบว่าตอนกลางคืนอ่ะจำได้ที่อยู่ดีๆมันก็บอกว่าอัดเสียงไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าเมื่อกี้กูเห็นนะมึงไม่ได้ถือมือถืออัดเสียง
อืม
แต่อยู่ๆก็แบบ pop up ขึ้นมาว่าอัดเสียงไว้แล้วคือมันแบบ
อ๋อ
มันหลายช็อตอะแล้ว
มันดูแปลกๆอ่าฮะ
อ่ะไอเรื่องเนี้ยก็เรื่องหนึ่งคือ too much information ใช่ไหม
อืม อ่า อืม
exposition เยอะมากไม่ได้เกิดขึ้นแค่ช่วงนี้นะ
อืม อืม
มันเกิดขึ้นตลอดทั้งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือ
อืม
little information มันอยู่ในเรื่องเดียวกัน
อ่าฮะ
หนังเรื่องนี้มี2อย่าง
อ่าฮะ
คือไม่พูดเยอะไป
อืม
อยู่ๆก็โผล่มาไม่รู้มาจากไหนแล้วก็อยู่ดีๆก็ใส่เข้ามาให้เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือช่วงเวลาที่ผมงงที่สุดก็คือตอนที่นั่งคุยกันกับปีเตอร์สักพักหนึ่งเฮ้ยยืมกำไลหน่อยดิโหช็อตนั้นกูแบบ
โอ้
มันเกิดอะไรขึ้น
ตั้งรับไม่ทัน
ถ้าเราไม่ทันไม่รู้คือ
เออ
เขาไม่ได้ปู character ล่ามาให้ผมเข้าใจด้วยคือเหมือนกับล่าตอนเด็กกับล่าตอนโตอ่ะผมไม่
อ่าฮะ
connect กัน
มันเหมือนมันยังไม่ค่อย sync อ่ะ
ยังไม่ sync แล้วพอล่าตอนโตเนี่ยมันก็จะมีความแบบมันมุทะลุไหมก็ไม่
อ่า อืม ไม่
มันทำงานราชการด้วย
มันทำงานราชการทำงานเกี่ยวกับวงการวิทยาศาสตร์
ใช่ใช่แต่อยู่ดีๆ
มันแค่จะลิงก์แค่ว่าแบบเออมันเหมือนกับมันมีปมในใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างแล้วมันก็พาตัวล่าเนี่ยไปทำงานในสายงานนี้อ่า
ถูก ถูก อ่ะแล้วจังหวะเนี้ยมันก็คืออยู่ดีๆก็ไปพ่งใส่เข้าไปแล้วสิ่งที่งงกว่านั้นก็คือว่าพวกแกเป็นเด็กแล้วพวกแกเจอลุงคนนั้นตอนเด็กๆพอแกโตมาแกก็เจอลุงคนนั้นอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นคนคนเดิม
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม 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 อืม
สิ่งที่แกควรตกใจอย่างแรกคือแกควรจะต้องมี
อืม
moment นั้นก่อน
อืม
คือตกใจว่ามึงยังหน้าตาเหมือนเดิมแต่ไม่มี moment นั้นให้กูเลย
อืม
นะ
ใช่และยิ่งคนแบบจากบ้านไปนานมากอ่ะ
แล้วก็ ถูกแล้วการกลับมามึงต้องตกใจนิดนึง
เออมันควรจะต้องแบบ เออ
มึงต้องมีความแบบให้กูรู้สึกว่ามึงเป็นมนุษย์หน่อยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราดูหนังเรื่องนี้เหมือนมันมีหลายอย่างอยู่ในห้องตัดต่อ
เออ อ่าฮะ
ไม่รู้พี่มาเดี่ยวถ่ายมาหรือเปล่าแต่ถ้าถ่ายมาก็คือทิ้งเรี่ยราดเลยเพราะว่ามันเป็น
อ่าฮะ
cut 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 เพื่อให้เข้า
อืม
action scene อะ
อืม
แล้วพอเข้าไปถึง action scene ปุ๊บเราก็เฮ้ยมันไม่มีที่มาที่ไปมันแบบ
อืม อืม
ทุกอย่างเลยแต่ผมเข้าใจแหละมันคงมีเป็นเรื่องของ
อืม
budget management การจัดการบางอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะใส่ฉากนี้มาแต่ก็มี
อืม อืม อืม
budget แค่นี้ถ่ายได้โลเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
คือรู้อะแต่แบบ
อืม อืมเข้าใจ
ไม่รู้อธิบายยังไง
เข้าใจคือ
แต่ช็อตนั้นช็อกดิช็อตที่แบบข้ามเวลามาแล้วแบบอ้าวตายห่า
อ่ะ อ่า
อันนั้นอะตกใจดี
อันนั้นนะอึ้งจริง
อึ้งจริง
อึ้งจริงและเป็นความอึ้งที่ผมว่าอ่ะถ้าเกิดเราพูดในมุมนั้นนิดนึงเนาะผมว่าจังหวะนั้นอ่ะคือเป็นสิ่งที่มันสร้างเซอร์ไพรส์ให้เราได้จริงแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนกล้าเล่า
เซอร์ไพรส์ แล้วเซอร์ไพรส์กว่าอีก
สถานการณ์แบบนี้ในภาพยนตร์แบบนี้อ่ะ
แล้วเซอร์ไพรส์กว่าอีก
อ่าฮะ
กำลังจะไปแก้ปัญหาตรงนั้นแล้ว
อืม
อยู่ๆก็โดนขโมยแล้วก็ไปที่หนึ่ง <laughs> กูรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะมึงเป็นคนแบบเสียสละมาตลอดอะ
อืม
มึงปูมามึงเป็นคนแบบเสียสละมาตลอดเลยอะ
อืม อืมอืม
แล้วอยู่ๆมึงต้องเลือกระหว่างเห็นแก่ตัวกับไม่เห็นแก่ตัวเฮ้ยอยู่ๆมึงทำตัวเป็นคนเห็นแก่ตัวเฉยเลยเว้ย
เออเออ connect อะไรบางอย่างในระหว่างนั้นน่ะ
ไอ้ gap ตรงนั้นมันน้อยเกิน
มัน มีปัญหา
โอ้น้อยมากน้อยจนไม่เชื่อแล้วแบบปั๊บปั๊บ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
อ้าวไอ้
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะ complain ว่า scene นั้นอ่ะไม่ควรมีนะไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหา
คือ ทุกซีนอ่ะมันควรมีแต่ไอ้กาวที่จะเชื่อมซีนต่อซีนอ่ะมันแปลก
อ่าฮะ ใช่ ใช่
คือมันแปลกจนแบบเหมือนเราดูหนัง YouTube คัดชนอ่ะ
อืมแต่ผมว่าอันเนี้ยคือผมก็ได้ข่าวมาว่าความจริงอะ cut แรกก่อนที่เขาจะกลายเป็น2 ชั่วโมง20
จริงๆมันคือ3 ชั่วโมง
กว่านาทีเนี่ย3 ชั่วโมงใช่
มันก็ควรเป็นอย่างนั้นแหละ
คือ ซึ่งเขาก็บอกว่าอันนี้พี่ว่าพี่เดี๋ยวสัมภาษณ์กับพี่เจไดยุทธมั้งครับผมจะไม่พลาดเขาก็บอกว่าคือหนัง3 ชั่วโมงตอนแรกอะมีคนไปดูแล้วแล้วก็บอกว่าโอ้มัน สนุกน้อยไปหน่อยนะถ้าเกิดเล่าขนาดนั้นน่ะความจริงมัน information มันเยอะอยู่นะ
เออ
เออถ้าเกิดอยากได้ความสนุกก็ทำให้มันสนุกหน่อยนึงไหมก็คืออาจจะตัดลงมาหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ตัดลงมาจนกระทั่งเหลือประมาณ2 ชั่วโมง20กว่านาทีนี่แหละ
ในมุมผมนะ
อ่าฮะ
ผมจะตัดหลายฉากเลยแล้วผมจะตัดซีนที่ไม่จำเป็นเยอะมากด้วย
อือฮึ ใช่ไหม
รวมถึงตัดพี่ทรายออกไปเลย
คืออย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้พี่สายโคตรดีครับพี่
คือ
โคตรดีครับแต่
ไม่การแสดงของพี่ไม่ใช่ปัญหาของผมเลย
ไม่ใช่ปัญหา
คือการแสดงของพี่คือมันดีพี่น่าจะเด่นสุดละ
ใช่
ในมุมของผมนะตาวอใช่ไหมเขาชื่อตาวอเออตาวอกับพี่ทรายนี่คือ
วอวรรณรัตน์
top grade
อือฮึ
ในหนังเรื่องนี้มีอยู่ประมาณ3คน
แล้วก็น้องนีน่าผมให้อีกคนหนึ่งอ่า
น้องนีน่า ผมให้น้องนีน่าพี่ทรายแล้วก็ตาวอ
อ่า อ่า คุณวอ อ่าฮะ
ใช่ผมว่าตาวอเล่นลึกดีเขามี
อ่าฮะลึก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 
dynamic ของการมองที่หมายถึงว่าเวลามองซีนหรือมองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นตาได้ดีแต่เสียดายที่หนังเรื่องนี้
อืม อืม ใช่
มันมี space ให้เขา
ใช่ background ของตัวละครมันน้อยไปหน่อยถึงแม้ว่ามันจะเป็น
น้อยไปนิดนึง อืม
hook ใหญ่แล้วมันเป็น hook ที่สำคัญแต่
เออ
ในการพาเราไปสู่ hook นั้นของตัวละครกล้องของวอเนี่ยมันเบาไป
และอีกอย่างคือบทของวอมันสามารถที่จะ
อ่าฮะ อือฮึ
อันนี้ก็พูดตรงไปตรงมานะ
อ่าฮะ
บทของวอมันตัดทิ้งได้เลยหมายถึงว่า
อ่ะ
เรามองตาคลีเจเนซิสก่อนเรามองตาคลีเจเนซิสเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งหมายถึงว่าหนังเรื่องหนึ่งเส้นเรื่องหลักก็คือตามหาพ่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ตามหาพ่อก็คือควอล่ามีภารกิจตามหาพ่อ
พอล่าต้องไปตามหาพ่อเส้นเรื่องรองก็จะเป็นปีเตอร์กับวอ
อ่า อือฮึ
ซึ่งปีเตอร์กับวอเนี่ยก็จะถูก
อืม
ขมวดปม
อืม
ในไทม์ไลน์ที่คนละตัวกัน
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมอันนี้เข้าใจถูกเนาะ
ว่าไป ใช่
คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเส้นเรื่องเดียวคือเส้นเรื่องพี่สาย
ใช่
ใช่คืออันนี้อันมองกันแบบนี้นะ
อ่ะ แต่ มันพยายามที่จะลิงก์ในเชิงของ historical ใช่อันนี้เข้าใจจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งและให้เห็นผลกระทบจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่ง
คำถามคือ
อ่าฮะ
สิ่งที่เขาพยายามจะลิงก์อ่ะสำคัญขนาดนั้นเหรอถามกันแบบตรงไปตรงมามัน
อ่ะ
impact story มากขนาดไหนในมุมผมว่ามันบางมาก
อือฮึ
มันเป็นแค่ stage ให้นิน่าชายขึ้นมาเฉยๆ
อ่าฮะ
แต่ผมว่ามันไม่สำคัญขนาดนั้น
อือฮึ
แล้วกลายเป็นว่าพี่มะเดี่ยวพยายามหาทางลงให้ทุกตัวละครเหมือนตอนที่แกทำรักแห่งสยาม
อือฮึ
รักแห่งสยามอ่ะแกไม่ได้ control ตัวละครแค่ตัวละคร 2คนที่เป็นหลักใช่ไหมแกใช้ตัวละครอื่นอ่ะเป็น
อืมอืมอืม อืม
subplot แล้วกระจาย
อืม
subplot ออกไปสไตล์เดียวกันเลย
อ่าฮะ
แต่รักแห่งสยามอ่ะมันกลมตรงที่ว่า
อืม
ตัวละครแต่ละตัวละครอ่ะมันอยู่ในโลกเดียวกันแต่ก็ไม่ใช่กฎเดียวกัน
อ่าฮะใช่ ใช่ใช่
แต่พออันเนี้ยมันมีหลายโลก
อ่าฮะ
พอมันมีหลายโลกอ่ะมันต้องอธิบายกัน
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะคือมันจะพยายามอธิบายซะทุกโลกไปอ่ะแต่ขณะเดียวกันโลกของพี่ทรายถามว่าอธิบายเยอะไหมบอกเลยว่าไม่
ถูก ไม่เยอะแต่ลากแก
โอเค เห็นเห็นร่องรอยประวัติศาสตร์บางอย่างของประเทศไทยไหมใช่ไม่เถียงแต่ถามว่าร่องรอยประวัติศาสตร์นั้นนะมันมีผลสำคัญต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ขนาดนั้นไหมผมว่าไม่
ก็ไม่
ก็เลยบอกว่าการแสดงของพี่ชายอ่ะดีดีจริงๆผมมันน้ำตาไหลผมบอกว่าเลยผมน้ำตาไหลกับฉากสำคัญของพี่ชาย
เออ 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 ซึ่งนี่คือเป็นฉากที่แบบถ้าใครดู
ใช่
Train to Busan นี่ก็จะรู้เลย
ใช่ ใช่แต่ผมแค่รู้สึกว่าในแง่ของการที่เสียน้ำตาให้เราเสียน้ำตาให้เพราะพี่สายแต่ไม่ได้เสียน้ำตาให้เพราะ
เออ ให้ story เอ
story
อ
นึกออกปะ
ใช่
การแสดงมันไปถึงแต่ การบทสรุปตัวละครตัวเนี้ย
มันงงไงแล้วซีนนั้นนะเล่นมุกเดิมสองรอบด้วย
ไม่มีอะไร ใช่
มุกปิดประตู
ใช่
งงกูงงแบบ อะไรวะพี่
อ่ะแล้วมีความยักแย่ยักยันของอะไรบางอย่างด้วยซึ่งผมแบบ
ถูกแล้วอยู่ก็ตัดออกไปเลยอยู่ก็ตัดออกไปเลยแล้วไปอีกที่หนึ่งอ้าว
หงุดหงิด อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเคเราเล่ามาถึงตรงนี้สิ่งที่เราจะมาขมวดปมกันแล้วผมจะขมวดปมอย่างนี้ย้อนกลับไปตอนที่ผมพูดแรกๆของคลิปนี้เลยคือผมมาชื่นชมพี่มาเดี่ยวนะ respect ในสิ่งที่แกทำคือผมรู้ว่าแกพยายามทำอะไรเพื่อตอบโจทย์อะไร
เออ
สิ่งที่เราต้องพูดตรงๆเลยว่าที่ผ่านมาในหนังไซไฟประเทศไทยไม่ใช่ว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรก
ถูก
มันมีก่อนหน้านั้นอีกโอ้ยมันมีเยอะแยะ
เออ กาวาวที่บางเพลงที่ไปเอามาจาก
ว่ากันไป
วิเลฟแดม
ก็ว่ากันไปซึ่งโอเคเรื่องนั้นคนก็ชื่นชมกันมากเนาะแต่นั้นคือสมัยก่อนแต่เราพูดถึงปัจจุบันตาคีเนี่ยในระหว่างทางกาวออกมาตาคีเนี่ยมันก็มีนู่นนี่นั่นอีกอย่างล่าสุดีสลิดโปรเจกต์อะไรอะที่ผมไปดูแล้วมัน
เออ ม เออสลิดปลาสลิด
ไม่ work อะทำให้เห็นได้เลยว่าภาพยนตร์ไทยกับไซไฟเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้เพราะอะไรคอนเซปต์อะมันวางคอนเซปต์เอาไว้มันพูดซะแบบโอ้โหมันดูน่าสนุกมากเลยแต่ขณะเดียวกันการที่คุณจะเอาคอนเซปต์เนี้ยไปใช้ในการเล่าเรื่อง1ชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงเนี่ย
อืมอืม
มันไม่รอดคือภาพยนตร์เรื่องนี้สิ่งที่พี่มาเดี่ยวผมเข้าใจว่าพี่มาเดี่ยวอยากทำก็คือการแก้ไอ้จุดที่มันเป็น pain point ปัญหาต่างๆของภาพยนตร์ไทยที่คอนเซปต์มันดีเลิศแต่ไม่สามารถผลักดันไปได้จนถึงสุดทางของมันอ่ะคือผมเห็นเลยว่าโอเคแกทำสิ่งนี้ได้ให้เราเห็นในตาคลีเจเนซิสแหละแต่ปัญหาคือแกอาจจะเขาเรียกว่า obsess กับมันมากจนบางทีแกอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไปอย่างเช่นอ่ะแน่นอนความสนุกในหนังเรื่องนี้มีไหมมีแต่ถามว่าเราสนุกไปกับมันทั้งมวลไหมก็ไม่ใช่เราสนุกเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนซะมากกว่าคราวนี้ถามว่าอ่ะโอเคในแง่ของคอนเซปต์ทางวิทยาศาสตร์ไซไฟที่หนังใส่เข้ามามันพยายามที่จะเล่าเพื่อที่จะไปแก้โจทย์แก้ปัญหาที่ว่าแบบเราละเลยกับความสมเหตุสมผลมันไหมก็ใช่แต่มันกลายเป็นว่าคุณก็อาจจะถูกมองว่าแบบมันต้องมากพอที่ทำให้คนที่เป็นเนิร์ดวิทยาศาสตร์รู้เรื่องอะแล้วไม่ตำหนิอะแต่เนี่ยมันมากเกินไปสำหรับคนบางคนเรื่องเราพูดตรงๆว่าคนดูหนังไทยอ่ะต่อให้คุณดูไซไฟอ่ะคุณก็ไม่ต้องการหนังไซไฟที่มันความ science เยอะขนาดนั้นอ่ะนึกออกไหม
อืม
มันเลยเป็นความสนุกแบบเดี๋ยวสนุกเดี๋ยวเดี๋ยวสนุกเดี๋ยว
มันอึอะอึอะของผมนี่คือ
อ่ะฮะ
ของผมนี่คืองงหมดเอาเป็นว่าเป็นหนังที่พยายามที่จะ
ครับ อืม
break the cycle แล้วกันพยายามที่จะทำให้เหมือนโชว์ให้คนเห็นว่า
อืม อืม
เราทำอะไรได้บ้างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมามันอาจจะไม่ใช่
อืม อืม
entertainment piece ที่มันจะถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนานอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคถ้าเกิดสมมติว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาถ้าเกิดนะถ้าเกิดมันก็อาจจะเป็นจุดหลักชัยอะไรบางอย่างของภาพยนตร์ไทยว่าเอ้ยมันมีคนกล้าเปิดด้วยแนวทางนี้ให้แล้วว่ะ
เออ เออ เออมีคนกล้าเปิดไง
หลังจากนี้เอ้ยเรามีความหวังนี่หว่า
เอ
อ่ะแต
อ
่ ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้น เราก็ต้องยอมรับให้ได้นี่แหละมันเป็นสิ่งที่มันก็ยังจะก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ ก็ให้คะแนนกันดีกว่านะครับ อันนี้ให้แบบตรงไปตรงมาเช่นกันนะครับ
ครับ
คุณอ้ำให้เท่าไหร่
โอ้ยอย่าเลยครับผมไม่ให้ดีกว่า
คุณอ้ำเว้นไว้ให้
คุณเอาไปเลยผมไม่ให้ดีกว่าผมถือว่าก็ไปดูคือก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ผมคิดว่าก็น่าเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม ครับ
คุณเอาเลย
โอเค ผมให้ 6.5 เต็ม 10
โอเค
จริงใจเลยแบบว่าคืออะไรที่มันไม่ดีเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้
ไปพูดว่ามันดีขนาดนั้นไม่ได้แต่ถามว่าอยากให้คนไปดูเนี่ยอยากให้คาดหวังอะไรผมคิดว่าอยากให้ไปดูว่าเอ้ยจริงๆแล้ว
ไม่ได้เราเปลี่ยนไม่ได้จริงๆอืม
step up ของวงการหนังไทยมันได้ประมาณนี้ละ
ใช่ อ่ะ คือผมพูดอย่างนี้ อันนี้ก็อาจจะดูเป็นแบบเวอร์วังนะ แต่ผมก็กล้าพูดได้ว่าไอสิ่งที่เราเห็นในภาพยนตร์กับ CG อะมันพัฒนาการไปถึงระดับที่ผมใช้คำว่ามันเหมือนยุคหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ตลาดหนังเกาหลีกับงาน CG มัน
The Host The Host
up step มัน up step ภาพยนตร์แนวทางเนี้ย
ฟิล The Host
แนวทางสัตว์ประหลาดไซไฟบาบาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ให้มันแบบเฮ้ย มันสามารถไปขาย
ดูน่าสนใจขึ้นมันขายฮอลลีวูดได้
ตลาดโลกได้ มันไปขายตลาดโลกได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาอะทำตรงเนี้ย
เพื่อโชว์เรื่องนี้มัน showcase
เป็น showcase showreel อะไรบางอย่าง
แต่ผมอะ
แต่ความรู้สึกของคนอย่างผมเองอะผมก็พูดตรงๆว่ามันก็ยังมีอะไรต่อมีอะไรที่มันต้องไปปรับปรุงอีก
ใช่แต่ในมุมผมเป็นคนดูบทนะถ้าบทดี angle เรื่องมันน่าสนใจมุมในการเล่าเรื่องหรือว่า
อืม
story ที่เขาอยากจะเล่ามันน่าสนใจอย่าง
อืม
The Host เนี่ยแล้ว subplot อะไรยังไงมามันยังผมรับได้
ใช่
แต่นี่คือมันวิ่งหนึ่งลู่ไม่พอมันมีอีก
อืม
2-3 ลู่4ลู่ที่ต้องมาซึ้งกันซึ่ง
อืม อืม
ผมรับไม่ได้
โอเค ก็ประมาณนี้คุณอ้ำของดคะแนน
อ่ะตามนั้น ไม่ให้ ไม่ให้เพราะว่าให้เดี๋ยวโดนด่า
ผมให้ 6.5 เต็ม 10 นะครับ แต่ถ้ามีโอกาส และถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากจะเห็นหนังไทยไปในทางที่ดีขึ้น
ถูกต้อง
ไปช่วยกันผลักดันภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ใช่
ผมจะพูดอย่างนี้ 6.5 ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรู้สึกแบบเดียวกับผมนะ
ใช่
คุณสามารถให้ 7 7.5ให้ 8ให้
คุณอาจจะรู้สึกสนุกกับผมก็ได้มันไม่ต้องเอาผมมา
9 ให้ 10 เลยก็ได้ ใช่
standard หรอกคุณแค่ฟังว่าเฮ้ยผมเห็นอย่างนี้แล้วคุณไปดูหนังปุ๊บคุณอาจจะไม่ได้เห็นตรงกันก็แล้วแต่คุณ
ใช่ เออ ใช่ใช่สุดท้ายเราแค่มาชวนกันคุยว่าแบบอะไรที่เรารู้สึกอาจจะไม่เหมือนชาวบ้าน หรือ
ถูก
อาจจะเหมือนคุณอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า
ถูก ประมาณนี้ก็
ครับ
ลาไปก่อนพบใหม่วันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพ็ญแสงเย็น เห็นนารา